ณดินแดนอันไกลโพ้นท่ามกลางทิวเขาศักดิ์สิทธิ์ที่ล้อมรอบด้วยสายน้ำศักดิ์สิทธิ์และหมู่เมฆแห่งพระเจ้าเกิดเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความรักความแค้นและการต่อสู้เพื่อเกียรติยศเรื่องนี้คือการกำเนิดพญาครุฑผู้เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจและธรรมะ ตำนานพญาครุฑผู้เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจและธรรมะ ทุกสิ่งเริ่มต้นขึ้นเมื่อพระสักยปะฤาษีผู้ทรงฤทธิ์และเป็นพ่อแห่งเหล่าเทพและอสูรได้มอบพรแก่นางวินตาและนางกัทรุสองภรรยาผู้มีความทะเยอทะยาน นางกัทรุเลือกพรให้ตัวเองมีบุตรเป็นจำนวนมหาศาลที่แข็งแกร่งจนไม่มีใครเทียบได้ด้วยผลแห่งสำริดพรนางจึงให้กำเนิดลูกเป็นนาคหนึ่งพันตัวซึ่งเหล่านาคเลือกที่จะอาศัยอยู่ใต้บาดาลนั่นคือต้นกำเนิดของพญานาคทั้งปวงส่วนนางบินตาเลือกที่จะมีบุตรเพียงสองคนแต่ทั้งสองจะมีพลังอำนาจเกรียงไกรจนผู้ใดมิอาจต่อกรได้รวมทั้งลูกๆทั้งหมดของนางกัทรุ ไม่นานหลังจากนั้นนางวินตาได้ให้กำเนิดไข่สองฟองตามพรที่ขอแต่กว่าห้าร้อยปีผ่านไปไข่ทั้งสองก็ยังไม่ฟักออกด้วยความกระวนกระวายนางจึงตัดสินใจเปิดไข่ฟองหนึ่งและพบว่าเป็นร่างเด็กชายที่มีลำตัวใหญ่โต แต่ขาดขาทั้งสองข้างนั่นก็คือพระอรุณ พระอรุณบุตรของนางเกิดความโกรธและสาปมารดาว่าจะต้องกลายเป็นทาสของนางกัทรุและเหล่านาคนางวินตาตกใจกลัวแต่พระอรุณรู้สึกเมตตาและบอกว่าจะต้องรอจนกว่าบุตรในไข่อีกฟองจะเกิดขึ้นแล้วบุตรคนนี้จะช่วยนางจากคำสาป กาลเวลาผ่านไปคำสาปของพระอรุณก็เริ่มมาเกิดวันหนึ่งนางกัทรุและนางวินตาเกิดถกเถียงกันเรื่องสีของขนม้าเทียมราชรถของพระอาทิตย์ นางวินตาเชื่อว่าม้านั้นมีขนสีขาวบริสุทธิ์แต่ฝ่ายนางกัทรุกลับเชื่อว่ามีขนสีขาวแซมเทา การโต้เถียงกลายเป็นการท้าพนันให้ฝ่ายที่ต้องแพ้ตกเป็นทาสของฝ่ายที่ชนะนางกัทรุรู้ดีว่าม้ามีขนขาวแต่ด้วยมิจฉาทิฏฐิมานะจึงสั่งให้ลูกๆแปลงกายไปแซมเป็นขนม้าทำให้ดูเหมือนม้ามีขนขาวแซมเทา ด้วยอุบายนี้นางวินตาจึงต้องตกเป็นทาสรับใช้ฝ่ายนาคใต้บาดาล ห้าร้อยปีต่อมา ไข่อีกฟองของนางวินตาเริ่มปริออกเผยให้เห็นร่างครึ่งคนครึ่งนกที่สูงใหญ่เสียดฟ้าบินไปยังยอดเขาพระสุเมรุและบดบังแสงพระอาทิตย์สิ่งที่โลกต้องจดจำไปตลอดกาลนั่นคือพญาครุฑ เสียงร่ำไห้ของนางวินตาดังก้องหัวใจของพญาครุฑ พญาครุฑจึงตั้งสัตตปฏิญาณจะช่วยมารดาให้หลุดพ้นจากพันธนาการนี้ แต่พญานาคยื่นข้อเสนอที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ พวกเขาสั่งให้ครุฑไปนำน้ำอมฤตน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งเทพเจ้าที่สามารถทำให้ผู้ดื่มเป็นอมตะกลับมาให้พวกนาค ภารกิจแห่งความเป็นอมตะ ครุฑกางปีกที่กว้างไกลออกและทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเหนือเมฆหมอกเพื่อเริ่มต้นภารกิจนี้เขาต้องเผชิญกับบททดสอบนับไม่ถ้วนตั้งแต่ทะเลเพลิงที่ไม่มีสิ่งใดผ่านไปได้ ขุนเขาแห่งสายฟ้าที่ไม่มีใครรอดชีวิต และเหล่าทวยเทพที่ยืนหยัดปกป้องน้ำอมฤต แต่ด้วยไหวพริบและพลังอันมหาศาลครุฑสามารถผ่านทุกอุปสรรคได้จนในที่สุดเขาก็เข้าถึงสถานที่เก็บน้ำอมฤตและสามารถนำมันกลับมาได้สำเร็จ การพบกับพระวิษณุ ระหว่างการเดินทางกลับ พระวิษณุเทพเจ้าแห่งการปกป้องและการรักษาสมดุลของจักรวาลปรากฏตัวขึ้นพระวิษณุเห็นครุฑจะนำเอาน้ำอมฤตออกมาจึงเข้าขัดขวาง ทั้งสองต่อสู้กันจนไม่มีผู้แพ้ จึงตกลงหย่าศึกโดยครุฑขอพรให้ตนเป็นอมตะโดยไม่ต้องดื่มน้ำอมฤตและขอสิทธิ์จับนาคกินได้ ครุฑขอพรให้อยู่สูงกว่าพระวิษณุเป็นข้อสุดท้าย พระวิษณุจึงอนุญาตให้ครุฑอยู่เหนือเศียรของตนได้ และพญาครุฑก็นอบน้อม ยินยอมให้พระวิษณุใช้ตนเป็นพาหนะไปยังสถานที่ต่างๆได้เช่นกัน พระวิษณุประทับใจในความกล้าหาญ ความเสียสละ และความมุ่งมั่นของพญาครุฑ พระวิษณุจึงประทานพรแก่ครุฑ จากนี้ไป เจ้าครุฑผู้ยิ่งใหญ่ จะเป็นพาหนะของเรา และจะไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่สามารถเอาชนะเจ้าได้ พร้อมสัญญาว่าพญานาคทั้งปวงจะตกอยู่ใต้อำนาจของครุฑนับแต่นั้นเป็นต้นมา พระวิษณุอยากทราบว่าเหตุใดครุฑจึงต้องขึ้นมาลักน้ำอมฤต ครุฑทูลว่าทั้งหลายทั้งปวงเป็นเพราะต้องการช่วยมารดาให้เป็นอิสระ เมื่อฟังดังนั้น พระวิษณุจึงตรัสว่าน้ำอมฤตนี้ไม่มีใครสามารถเอาไปได้ ครุฑจึงขอออกอุบาย ขอนำน้ำอมฤตไปให้พวกพญานาคก่อน แล้วให้พระวิษณุตามมานำกลับไป สัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ เมื่อครุฑกลับมาพร้อมน้ำอมฤต ครุฑทำตามข้อตกลงด้วยการมอบน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้พญานาค แต่ด้วยความเฉลียวฉลาด ครุฑไม่ได้ให้พญานาคได้ดื่มน้ำอมฤตโดยตรง โดยครุฑนำน้ำอมฤตมาพรมลงบนยอดหญ้าคา เหล่านาคเห็นครุฑนำน้ำอมฤตมาให้ จึงยอมปล่อยนางวินตาให้เป็นอิสระ และด้วยความรีบร้อน อยากลิ้มรสน้ำอมฤตบนใบหญ้าคา เหล่านาคไม่ทันได้สัมผัสน้ำอมฤตก็ถูกใบหญ้าคาบาดลิ้นเสียก่อน เป็นเหตุให้พญานาคและงูมีลิ้นสองแฉกมาจนถึงปัจจุบัน ระหว่างนั้น พระวิษณุจึงเสด็จลงมานำน้ำอมฤตกลับคืนสู่สวงสวรรค์ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ครุฑได้รับการยกย่องในฐานะสัญลักษณ์แห่งอำนาจ ความกล้าหาญ และชัยชนะเหนือความชั่วร้าย ครุฑกลายเป็นสัญลักษณ์ที่ผู้คนเคารพบูชา และเป็นเครื่องหมายแห่งพระราชอำนาจในหลายวัฒนธรรม รวมถึงในประเทศไทย เรื่องราวของพญาครุฑ ไม่ได้เป็นเพียงตำนานที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงคุณค่าของความกล้าหาญ ความเสียสละเพื่อผู้อื่น และการเอาชนะอุปสรรค เพื่อสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า เรื่องนี้ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลังสืบไป